สาหร่ายพุงชะโดนะคะ สามารถไปทำหลายอย่างคือหนึ่งก็คือเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์นะคะ สัตว์น้ำของเฮาเนี่ยที่ที่โตน้อยๆที่ยังทันได้แข็งแรงที่คงจะเริ่มฟักนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ฟักพวกกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดหอยเชอรี่ปลากุ้ง กุ้งฝอยมากมากๆเลยนะคะ จะเป็นปูจังซี่ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาหลบเวลาที่เขาฟักใหม่ๆเลยสำหรับกุ้งล็อบสเตอร์ก็จะไว้ให้เขาซ่อนโตเวลาเขาลอกคราบการตลาดของเบนตอนแรกก็ยังบ่ฮู้ดอกช่องการตลาดก็ถ่ายคลิปไปไปไปมาๆก็เลย เพราะว่าเฮาก็ไปสั่งในออนไลน์แล้วเฮาก็เลยรู้แล้วว่าเออมันขายได้นะจะผ่านออนไลน์นะคะเบนก็เลยลองโพสต์นะคะ ในช่องต่างๆบ่แม่นจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะคะ ที่เป็นออนไลน์ทั้งใน Instagram นะคะเฮาก็พยายาม present ตัวเฮาเองเพื่อที่จะให้คนรู้จักว่าพืชน้ำชนิดนี้มันคืออิหยังแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อิหยังได้แน่นะคะ ลูกค้าก็จะมาจากช่องทางนั้นนะคะ สวัสดีจ้า เบนแหนแดงอุดรค่ะ พิกัดบ้านอีเลียนหนองขอนกว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจ้าที่ไปที่มาของการเพาะสาหร่ายพุงชะโดนะคะ คือเบนเมื่อหลายปีที่แล้วเบนไปเห็นอยู่ในอ่างผู้เพิ่นเลี้ยงปลากัดนะคะเพิ่นเพาะเลี้ยงไว้แล้วเบนว่าเออมันสวยงามเฮ็ดให้น้ำใสสะอาดเบนก็เลยสนใจนะคะเบนก็เลยขอเพิ่นมาเลี้ยงนิดนึงนะคะแล้วก็เลยเป็นที่มาของการเลี้ยงสาหร่ายพุงชะโดค่ะ สนใจจากตรงนั้นเลยค่ะว่ามันสวยค่ะพันธุ์นะคะสั่งซื้อผ่านออนไลน์ค่ะ เพราะว่าตอนที่ได้มาจากไอ้แหล่งที่เพิ่นเลี้ยงปลากัดน่ะมันตายเพราะว่าเบนบ่รู้จักวิธีการเลี้ยงเบนมาถิ่มลงในสระเลยแล้วมันก็ถูกสัตว์อยู่ในน้ำเฮามันกินนะคะเนาะเบนก็เลยได้สั่งทางออนไลน์นะคะ มาเพาะเลี้ยงสองกิโลค่ะ วิธีการเตรียมนะคะ ง่ายกว่าแหนแดงมากเลยค่ะเฮาสามารถเลี้ยงในกะละมังขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ได้นะคะ ขนาดเล็กเฮาก็แค่เตรียมน้ำเปล่าถ้าอนุบาลนะคะ ในการอนุบาลน้ำเปล่าเฮาก็เลี้ยงเพิ่นไว้ก่อนประมาณจัก สามถึงสี่ มื้อแล้วเฮาค่อยเติมปุ๋ยคอกบ่ต้องเติมหลายนะคะ ปุ๋ยคอกประมาณจักกำมือนึงก็พอค่ะ ในการเลี้ยงเพิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยกินธาตุอาหารแล้วก็บ่ค่อยมีศัตรูของเพิ่นนะคะ นอกจากหอยกับปลาเฮาจะกินเท่านั้นจ้ะสาหร่ายพุงชะโดนะคะ สามารถไปทำหลายอย่างคือหนึ่งก็คือเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์นะคะ สัตว์น้ำของเฮาเนี่ยที่ที่โตน้อยๆที่ยังทันได้แข็งแรงที่คงจะเริ่มฟักนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ฟักพวกกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืดหอยเชอรี่ปลากุ้ง กุ้งฝอยมากมากๆเลยนะคะ จะเป็นปูจังซี่ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาหลบเวลาที่เขาฟักใหม่ๆเลยสำหรับกุ้งล็อบสเตอร์ก็จะไว้ให้เขาซ่อนโตเวลาเขาลอกคราบค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปัญหาในการเพาะนี่จะบ่ค่อยมีหลายนะคะ ถ้าเฮาเพาะในภาชนะกะละมัง แต่ว่าถ้าเฮาเอาลงสระใหญ่นี่จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าจะมีหอยกิน มีปลากินนะคะ พวกปลากินพืชจะกินนะคะ แนะนำว่าให้เฮาเพาะขยายพันธุ์เพิ่นในภาชนะที่น้อยก่อนที่เฮามีหลายแล้วเฮาค่อยเอามาลงนะคะ แล้วแนะนำให้เพื่อนๆที่ว่าขุดสระใหม่นะคะ ที่อยากจะบำบัดน้ำนะคะ สามารถเลี้ยงได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะขยายเร็วกว่าเฮาค่อยนำปลาที่กินพืชนะคะลงค่ะ จะเฮ็ดให้ให้ปลาเฮาใหญ่แล้วก็มีอาหารกินพร้อมค่ะ การตลาดของเบนนะคะ ตอนแรกก็ยังบ่ฮู้ดอกช่องการตลาดก็ถ่ายคลิปไป ไปไปมาๆก็เลย เพราะว่าเฮากลับไปสั่งในออนไลน์แล้วเฮาก็เลยรู้แล้วว่าเออมันขายได้นะจะผ่านออนไลน์นะคะเบนก็เลยลองโพสต์นะคะ ในช่องต่างๆมันมันจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะคะ ที่เป็นออนไลน์ทั้งใน Instagram นะคะเฮาก็พยายาม present ตัวเฮาเองเพื่อที่จะให้คนรู้จักว่าพืชน้ำชนิดนี้มันคืออีหยังแล้วเอาไปใช้ประโยชน์อีหยังได้แน่นะคะ ลูกค้าก็จะมาจากช่องทางนั้นนะคะ อีกช่องทางหนึ่งลูกค้าก็ติดตามเฮามาจากเพจแหนแดงอุดรอยู่แล้ว เขาก็รู้จักว่าเฮาน่ะมีพืชน้ำอีหยังแน่แล้วก็ลูกค้าก็ส่วนมากจะโทรมาแม่นบ่คะมาถามว่าอ่าคุณเบนมีพืชน้ำตัวใดแน่ที่แบบว่านอกจากแหนแดงที่สามารถที่จะเอาไปอนุบาลลูกหอยลูกปลาที่ที่ลูกค้ามีนะคะเฮาก็จะแนะนำไปว่าเฮามีตัวสาหร่ายพุงชะโด สามารถที่จะเอาไปอนุบาลลูกปลาลูกหอย ลูกกุ้งนะคะ แล้วก็ลูกค้าหลักๆ แล้วก็จะมาจากไอ้ปลากัดนะคะ แล้วก็กุ้งฝอยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ มีเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด ค่ะ แล้วก็สามารถทักมาทางเพจได้นะคะ ที่เพจแหนแดงอุดรค่ะ อยากฝากถึงเกษตรกรที่เฮ็ดเกษตรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มในสินค้าเกษตรของเฮาชนิดนั้นๆ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะสร้างตัวตนแล้วก็นำสินค้าของเฮานะคะ มาถ่ายรูปอัดคลิปลงในโซเชียลมีเดียที่เพื่อนๆเล่นอยู่เบนเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยคนที่เล่น Facebook จะเฮ็ดเกษตรนำเพราะว่าหลายๆท่านรู้จักเบนผ่านช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ก็ติดต่อมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะสร้างตัวตนถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะเฮ็ดให้คนรู้ว่าเอออย่างเช่นเบนเลี้ยงพืชน้ำคนก็จะรู้แล้วว่าเออเบนเลี้ยงพืชน้ำจำหน่ายพืชน้ำพร้อมคนก็จะติดต่อมาเฮาก็สามารถที่จะกำหนดราคาเองได้ โดยที่บ่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็จะเฮ็ดให้เกษตรกรเฮานี่นะคะ อยู่ไปได้ยาวๆบ่มีทางตันแนะนำเลยค่ะ ทางออนไลน์สร้างตัวตนจ้านอกจากนะคะเฮามีรายได้จากการเลี้ยงพืชน้ำแล้วเนี่ยนะคะเฮาสามารถมีรายได้จากช่องทางที่เฮาทำคลิปวิดีโอเฮามีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ให้เพื่อนๆทำคลิปจะได้รายได้นะคะ หลายช่องทางนอกจากจะขายสินค้าได้แล้วก็ยังได้จากคลิปวิดีโอภาพนิ่งได้นำนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ อยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเปิดซุมื้อจันทร์ฮอดอาทิตย์นะคะตั้งแต่แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องและก็เบนเองนะคะ ขอบคุณค่ะ